นอหุบเขาลึกแห่งหนึ่งของจังหวัดกิฟุท่ามกลางหมอกหนาทึบและต้นไม้สูงเสียดฟ้ามีศาลเจ้าร้างซ่อนอยู่ซึ่งไม่มีชื่อปรากฏในแผนที่ใดๆของญี่ปุ่น ชาวบ้านละแวกนั้นเรียกมันว่าศาลแห่งธนาโนะและไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปใกล้เพราะว่ากันว่าที่นั่นเป็นที่สถิตของเทพองค์หนึ่ง ฮาเนะโอคาซูคามิหรือที่รู้จักกันในนามเทพผู้นับขนปีกรูปกายของเทพ ตำนานเล่าว่าฮาเนะโอคาซูคามิมีรูปร่างสูงโปร่งคล้ายมนุษย์แต่แผ่นหลังมีปีกขนาดใหญ่ สีดำสนิท เมื่อขยับปีกจะมีเสียงคล้ายขนกกระพือเบาๆอย่างไม่หยุดหย่อนใบหน้าของเทพถูกปิดด้วยหน้ากากไม้ ซึ่งมีเพียงรอยยิ้มแผ่วเบาแต่แฝงความเย็นเยียบปีกของเขาถูกกล่าวขานว่าประกอบขึ้นจากขนนกของวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์ ผู้เสียชีวิตโดยยังมีสิ่งคั่งค้างหรือถูกลืมเลือนตำนานการนับขอนอ เทพองค์นี้จะออกเดินทางในยามเที่ยงคืนเงียบเชียบดั่งเงากลิ่นอับของคนเปียกชื้น จะเป็นลางบอกเหตุว่า เขาใกล้เข้ามาฮาเนะโอคาซูคามิจะเข้าใกล้บ้านที่มีผู้กำลังฝันถึงการลืม เช่นลืมชื่อคนรักที่ตายไปลืมหน้าญาติผู้ล่วงลับ หรือลืมความทรงจำสำคัญ ที่ควรเก็บรักษาเมื่อเทพพบบ้านเช่นนอนั้น เขาจะสยายปีกช้าๆ และนับขนแต่ละเส้นบนปีกตนเองขณะที่ทำเช่นนั้นวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำที่ถูกลืมจะถูกปลุก และร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในความฝันของผู้หลับไหลหากใครสะดุ้งตื่นก่อนที่เทพจะนับครบจะพบว่าเสียงขนนกยังคะ งอดังก้องอยู่ในหูและความทรงจำบางส่วนจะหายไปตลอดกาล ไม่สามารถเรียกคืนได้ไม่ว่าจะพยายามเพียงใด บันทึกต้องห้ามในปี 1937 มีนักปราชญ์ท้องถิ่นนามว่าโคบายาชิฮิเดะได้เขียนบันทึกเกี่ยวกับเทพองค์นี้เขาเล่าว่าเคยฝันเห็นชายใส่หน้ากากไม้กำลังนับอะไรบางอย่างในความมืดทุกครั้งที่เขาฝันเขาจะลืมสิ่งสำคัญในชีวิตเช่นลืมวันเกิดภรรยาลืมชื่อของลูกหรือแม้กระทั่งลืมว่าตัวเองเคยมีบ้านบันทึกเล่มนั้นจบลงด้วยบรรทัดสุดท้ายที่อ่านว่าคืนนี้ฉันได้ยินเสียงนกกระพือปีกแล้ว ข้าไม่แน่ใจว่าข้ายังเหลือขนนกกี่เส้น แต่ข้านับได้ว่า นี่คือคืนที่ 27 หลังจากนั้นโคบายาชิฮิเดะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและไม่มีใครพบตัวเขาอีกเลยวิธีรอดจากเทพผู้นับขนปีกมีเพียงวิธีเดียวที่เล่าต่อกันมา หากได้ยินเสียงขนนกในความฝันอย่าตื่นขึ้นมาเด็ดขาด จงปล่อยให้เทพนับจนจบ และภาวนาให้ขนนกของเขายังไม่ครบตามจำนวนที่ต้องการเพราะหากครบเมื่อใด เจ้าจะกลายเป็นขนนกเส้นต่อไปบนปีกของเขา